กลไกการทำงานของเอนไซม์ alcohol dehydrogenase นะครับ ก็หลังจากที่ substrate ก็คือเอทานอลเข้ามาจับที่ zinc แล้ว แล้วก็ NAD บวกที่เป็น cofactor เนี่ยเข้าจับที่ active site แล้ว ก็จะเกิดการ deprotonation ของแอลกอฮอล์นะครับ โดยเริ่มจาก หมู่อิเล็กตรอนจากออกซิเจนของน้ำนะครับ มาดึงโปรตอนไปจาก side chain ของ histidine 51 หลังจากนั้นก็จะ side chain ของ histidine 51เนี่ยก็จะใช้อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนตรงนี้มาดึงไฮโดรเจนต่อ มาดึงโปรตอนต่อจาก NAD บวก ที่เป็นหมู่ไฮดรอกซิล แล้วจากนั้นออกซิเจนของ NAD บวกตรงนี้ก็จะมาดึงไฮโดรเจนไปจาก side chain ของเซอรีนที่เป็นหมู่ไฮดรอกซิลเหมือนกัน แล้วออกซิเจนของเซอรีนนี้ก็จะไปดึงไฮโดรเจนมาจาก เอทานอลครับ มาดึงโปรตอนไปจากเอทานอล ก็จะได้เป็นอย่างด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเอทานอลเนี่ยกลายเป็น zinc alkoxide intermediate นะครับ จากนั้น zinc alkoxide intermediate เนี้ยก็จะอิเล็กตรอนของออกซิเจนของเอทานอลเนี่ย ก็จะโจมตีลงมาเป็นพันธะคู่ครับ หลังจากนั้นก็จะสูญเสียไฮโดรเจนออกไป จากนั้นไฮโดรเจนนี้ก็จะไปทำพันธะกับ NAD บวก เกิดโปรตอน delocalization แล้วก็ neutralize ประจุนะครับ สุดท้ายออกมาก็จะได้เป็นอะเซทัลดีไฮด์ครับ แล้วก็เป็น NADH หลังจากนั้นก็จะเกิดการคืนสภาพของเอนไซม์นะครับโดยกรดอะมิโนของเอนไซม์เนี่ย เริ่มจากหลังจากที่อะเซทัลดีไฮด์หลุดออกก็จะมีน้ำเข้ามาจับ zinc แทน แล้วเซอรีนเนี่ย ก็จะไปดึง ไฮโดรเจนมาจากฮิสติดีนครับ แล้วฮิสติดีนก็จะดึงไฮโดรเจนมาจากเบสที่รับโปรตอนไปตอนแรกนะครับ ก็จะคืนสภาพกลับมาได้เป็นฮิสติดีนที่มีหมู่ไฮโดรมี N ต่อกับ H ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพันธะคู่ตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนกับตอนเริ่มแรก แล้วก็เป็นเซอรีนที่มีหมู่ไฮดรอกซิลตรงนี้เหมือนเดิมครับ